สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกหนึ่งในคำถามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของวงการฟุตบอล นั่นก็คือความฝันในฟุตบอลโลกของทีมชาติอังกฤษนั่นเองครับ คือหลังจากที่รอคอยกันมาอย่างยาวนานถึง 60 ปีเต็มๆเนี่ยนะครับ การเข้ามาของผู้จัดการทีมคนใหม่อย่างโทมัสทูเคิลก็ได้จุดประกายความหวังครั้งใหญ่ให้กับแฟนบอลสิงโตคำรามเลยทีเดียว แต่ว่าความหวังครั้งนี้มันมีเหตุผลมารองรับมากน้อยแค่ไหนกันแน่ เอาละครับ เรามาหาคำตอบไปพร้อม ๆ กัน ถ้าจะให้เข้าใจว่าทำไมแฟนบอลถึงตื่นเต้นกันขนาดนี้นะครับ เราต้องย้อนกลับไปดูจุดเริ่มต้นของยุคใหม่นี้กันก่อนเลย นั่นก็คือผลงานในรอบคัดเลือกฟุตบอลโลก 2026 ที่ต้องบอกว่ามันน่าทึ่งจริง ๆ ครับ ภายใต้การคุมทีมของทูเคิลอังกฤษทำสถิติที่น่าเหลือเชื่อมาก ๆ ครับ นั่นคือการไม่เสียประตูเลยแม้แต่ลูกเดียวตลอด 8 เกมในรอบคัดเลือก แถมยังเป็นชาติแรกของยุโรปที่คว้าตั๋วไปบอลโลกได้สำเร็จ ไอ้สถิติที่มัน perfect ขนาดนี้แหละครับ ที่เป็นรากฐานความฝันครั้งใหม่ของพวกเขา และมันก็ไม่ใช่แค่เรื่องเกมรับที่ไม่เสียประตูนะครับ แต่พวกเขายังโชว์ฟอร์มได้แบบไร้ที่ติจริง ๆ ชนะรวดทั้ง 8 นัด ยิงไปถล่มทลายถึง 22 ประตู โอ้โห สถิติแบบนี้แหละครับที่ทำให้แฟนบอลเริ่มกลับมาเชื่อมั่นอีกครั้งว่า เฮ้ย ครั้งนี้มันอาจจะไม่เหมือนเดิมก็ได้นะ และอะไรล่ะครับที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จนี้ ทูเคิลเข้ามาเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างตั้งแต่ที่มารับตำแหน่งต่อจากแกเรธ เซาเกตเมื่อช่วงต้นปี 2025 เราไปดูกันครับว่าสิ่งที่เรียกว่า Tuchel Effect เนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไง การเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดเลยนะครับ ก็คือเรื่องของทัศนคติและสไตล์การเล่น จากเดิมในยุคของเซาเกตที่อาจจะดูเน้นความรัดกุมปลอดภัยไว้ก่อน ก็ถูกเปลี่ยนมาเป็นฟุตบอลที่ดุดันขึ้นเยอะเลยครับ เล่น pressing สูง กล้าเสี่ยงในเกมรุก แถมยังมีความยืดหยุ่นทางแท็กติกที่คู่แข่งคาดเดาได้ยากขึ้นมาก ซึ่งปรัชญาของเขาก็สะท้อนออกมาจากคำพูดนี้เลยครับ เขาบอกชัดเจนว่าทีมต้องมาก่อนเสมอ ความสมดุลของทีมโดยรวมเนี่ยสำคัญกว่าการพยายามยัดผู้เล่นซูเปอร์สตาร์ทุกคนลงไปในสนามพร้อมกัน ซึ่งมันก็เหมือนเป็นบทเรียนราคาแพงจากยุค Golden Generation ที่เคยล้มเหลวมาแล้วกับการใช้สโกลส์แลมพาร์ดและเจอราร์ดลงเล่นพร้อมกันนั่นเอง ที่เด็ดไปกว่านั้นก็คือทูเคิลถึงกับสร้างการแข่งขันภายในทีม ให้ซูเปอร์สตาร์ระดับโลกอย่างจูดเบลลิงแฮมต้องมาแย่งตำแหน่งเพลย์เมเกอร์ตัวหลักกับมอร์แกนโรเจอร์สจากแอสตันวิลล่าแบบตาต่อตาฟันต่อฟันเลย นี่เป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมากครับว่า ไม่มีใครเป็นลูกรัก ไม่มีใครการันตีตำแหน่งตัวจริง ทุกคนต้องพิสูจน์ตัวเองเพื่อทีม แต่เดี๋ยวก่อนครับ ก่อนที่เราจะฝันกันไปไกลกว่านี้ มันก็ต้องมีอีกมุมหนึ่งที่เราต้องมาดูกันบ้าง ว่าไอ้สถิติที่มันดูสวยหรูไร้ที่ติเนี่ย จริง ๆ แล้วมันน่าประทับใจขนาดนั้นเลยเหรอ คำถามตัวโตๆที่หลายคนสงสัยก็คือ ไอ้เส้นทางสู่ฟุตบอลโลกของอังกฤษในรอบคัดเลือกเนี่ย มันเหมือนกับการเล่นเกมในโหมดง่ายเกินไปหรือเปล่า คือก็ต้องบอกว่าด้วยความเคารพทุกทีมนะครับทั้งแอลเบเนีย เซอร์เบีย ลัตเวีย และอันดอรา แต่หลายฝ่ายมองว่ากลุ่มนี้เป็นหนึ่งในกลุ่มที่ง่ายที่สุดในยุโรปเลยก็ว่าได้ เพราะไม่มีทีมระดับยักษ์ใหญ่อยู่เลย ประเด็นสำคัญมันก็เลยอยู่ที่ว่า เรายังไม่เคยเห็นทีมอังกฤษชุดนี้เจอบททดสอบของจริงกับคู่แข่งระดับท็อปเลยแม้แต่เกมเดียว ความไม่แน่นอนตรงนี้แหละครับ ที่ทำให้มุมมองของเหล่ากูรูฟุตบอลระดับมันสมองเนี่ย แตกออกเป็น 2 ฝั่งอย่างชัดเจนเลย เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าแต่ละฝั่งเขามองเรื่องนี้กันยังไง ฝั่งแรกก็คือเจมี่ คาราเกอร์ อดีตกองหลังทีมชาติอังกฤษเองเลยครับ เขายังคงมองว่าอังกฤษยังเป็นรองทีมเต็งจริง ๆ อย่างอาร์เจนตินา สเปน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งฝรั่งเศส ที่เขาบอกว่าแข็งแกร่งจนยากที่จะมองข้ามไปได้เลย แต่ที่น่าสนใจมากๆก็คือ คนที่เห็นต่างกลับเป็นหนึ่งในผู้จัดการทีมที่เก่งที่สุดในโลก อย่างเป๊ป กวาร์ดิโอลาครับ เขาออกมาให้สัมภาษณ์เลยว่าอยากเห็นทีมชาติอังกฤษของทูโคไปให้ถึงที่สุด แล้วคว้าแชมป์โลกมาครองให้ได้ ซึ่งการสนับสนุนจากคนระดับเป๊ปเนี่ยมันก็ทำให้เรื่องนี้น่าคิดขึ้นไปอีกนะครับ เอาละครับ พอฟังความเห็นที่แตกต่างกันสุดขั้วแบบนี้แล้วคำถามก็คือ แล้วสถานะจริง ๆ ของอังกฤษในเวทีระดับโลกตอนนี้มันอยู่ตรงไหนกันแน่ พวกเขาดีพอที่จะเป็นแชมป์โลกแล้วหรือยัง พอเราลองเอามาเทียบกับทีมเต็งอื่นๆ แบบหมัดต่อหมัด จะเห็นเลยว่าอังกฤษในยุคทูเคิลเนี่ยมีจุดแข็งที่ชัดเจนมาก เรื่องความยืดหยุ่นทางแท็กติก กับขุมกำลังที่ลึกมากๆ แต่คำถามใหญ่ที่ยังไม่มีคำตอบก็คือ แล้วพวกเขาจะรับมือกับเกมรุกที่ระเบิดเถิดเทิงของฝรั่งเศส หรือประสบการณ์เก่าเกมของแชมป์เก่าอย่างอาร์เจนตินาได้หรือเปล่า ถ้าให้สรุปกันตรงนี้เลยก็คือทูเคิลได้เข้ามาเปลี่ยนโฉมทีมชาติอังกฤษจากทีมที่ดูมีความหวัง ให้กลายเป็นทีมที่น่าเกรงขามอย่างแท้จริงครับ ความฝันที่จะคว้าแชมป์โลกมันไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันลมๆแล้งๆอีกต่อไปแล้ว แต่เป็นเป้าหมายที่ดูจับต้องได้มากขึ้นจริง ๆ ถึงแม้ว่าเส้นทางที่ผ่านมามันอาจจะดูง่ายไปหน่อย แต่ปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่าทีมแข็งแกร่งขึ้น แล้วความหวังของแฟนบอลก็กลับมาเต็มเปี่ยมอีกครั้ง ความฝันมันใกล้เข้ามากว่าที่เคยเป็นมาตลอดหลายสิบปี แต่คำถามสุดท้ายที่ยังรอการพิสูจน์ก็คือ หลังจาก 60 ปีแห่งความเจ็บปวด ครั้งนี้มันจะไกลพอแล้วจริง ๆ หรือยัง บททดสอบที่แท้จริงกำลังรอพวกเขาอยู่ในฟุตบอลโลก 2026 ครับ